สวัสดีครับผมประเสริฐสุขจิตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองลีงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ครับการส่งเสริมการ สร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนในตำบลเมืองลีงก็เป็นภารกิจและหน้าที่ของท้องถิ่นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแนวทางหรือว่าเป้าหมายหลักหรือเป้าหมายที่เราวางไว้ก็คือเรื่องของความยั่งยืน นะครับโดย เน้น กลุ่มอาชีพที่มีความสนใจแล้วก็มีความต้องการที่จะพัฒนาตนเองหากยังไม่มีทักษะนะครับท้องถิ่นก็เข้าไป อบรม เสริมทักษะให้นะครับอาชีพจากนั้นก็จะมีการติดตามแล้วก็ต่อยอดนะเพื่อที่จะให้สู่เป้าหมายความยั่งยืนของการพัฒนาอาชีพสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างยั่งยืนนะครับ
ในเรื่องของการพัฒนาอาชีพ นะครับ ก็ถือว่ายังมีมีความจำเป็นนะครับ แล้วก็มีมีความสำคัญนะครับ โดยเฉพาะในปัจจุบันในเรื่องของ การที่โลกมันเปลี่ยนไปสินค้าทางการขายการออนไลน์มันมีความ จำเป็นและสำคัญมากขึ้น เพราะฉะนั้นการพัฒนาเรื่องของการประกอบอาชีพในเรื่องของผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆถ้าเกิดว่าเราทำให้มันน่าสนใจนะครับ แล้วก็ต่อยอดเรื่อยๆนะครับ ถือว่าเป็นการสร้างรายได้หนึ่ง เพราะฉะนั้นการพัฒนาอาชีพเป็นสิ่งที่สำคัญครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันศรียุพาสุขจิต ผู้เข้าร่วมโครงการ U T T for B C G ตำบลเมืองลีง อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ จากที่โควิด สิบเก้า ได้แพร่ระบาดทั่วโลกเนาะ ทั่วทั่วโลกได้รับผลกระทบแม้แต่ประเทศไทยเราเองยังได้รับผลกระทบ ดังนั้นโครงการ U ทู ที ได้ได้สร้างโอกาสให้กับผู้ที่เข้าร่วมโครงการ ได้อย่างดียิ่งเลย เช่น การสร้างให้เขามีรายได้ สอง สร้างให้เขาได้พัฒนาในการใช้โซเชียลมีเดียและสร้างในการให้ชุมชนได้ทราบถึง ศักยภาพถึงการใช้ B C G จากการลงพื้นที่ทำให้เราทราบเลยนะคะว่าตำบลเมืองลีงมีแหล่งดีๆ ในเรื่องพืชอาหารท่องแหล่งท่องเที่ยว แหล่งอารยธรรม แหล่งภูมิปัญญามากมายเลยนะคะ จากที่เราลงพื้นที่มา โดยเฉพาะภูมิปัญญาของชาวบ้านที่มีที่มีและชาวบ้านได้ทำกันขึ้นมา เราจะสร้างอาชีพสร้างอนาคตกับเขาได้ยังไง โครงการ U ทู T ตัวนี้นะคะ ที่จะลงไปต่อต่อยอดพัฒนาในเรื่องผลิตภัณฑ์ในการ แพ็กเกจต่างๆ ในการตลาดต่างๆนะคะตรงนี้แหละที่ชาวชุมชนยังขาด ดังนั้นโครงการ U ทู T เนี่ยจะช่วยส่งเสริมเขาในเรื่องการต่ออาชีพให้กับชุมชน
โครงการ U2T for BCG ทำให้ได้รู้ถึงสินค้าของชุมชนหรือของดีในชุมชนอย่างไร ภาระงานภายใต้โครงการ U2T for BCG ได้มอบหมายให้มีการสำรวจพื้นที่เพื่อเก็บข้อมูล ที ซี ดี คณะทีมงานตำบลเมืองลีงจึงได้มีการลงพื้นที่เพื่อสำรวจข้อมูล และพบว่าตำบลเมืองลีงนั้นมีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก มีป่าไม้และพันไม้ พันธุ์พืชสมุนไพร และมีการทำการเกษตรกรรม เลี้ยงสัตว์ การเพาะปลูกพืช หรือพืชสมุนไพร และยังทำให้เรานั้นได้ทราบว่ามีการรวมกลุ่มสมุนไพรไทยตำบลเมืองลีง ในการทำชาสมุนไพรจากพืชสมุนไพรที่มีในท้องถิ่น และมีการทำฐานดูดกลิ่นจากต้นไม้ไผ่ของกลุ่มวิสาหกิจส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้ตามทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งทำให้ทั้งชาสมุนไพรและฐานดูดกลิ่นนั้นมีความน่าสนใจค่ะ เนื่องจากเป็นการทำที่ใช้วัตถุดิบที่สามารถหาได้ในท้องถิ่น เป็นการลดต้นทุนการผลิตได้ดี สามารถส่งเสริมให้คนในท้องถิ่นนั้นมีอาชีพและสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้ และเหมาะแก่การพัฒนาต่อยอดได้ค่ะ สามารถเพิ่มมูลค่าของสินค้าและช่องทางการตลาดเพื่อจัดจำหน่ายได้
ค่ะดิฉันบุภาธนชาติแย้มลำนะคะเป็นชาวบ้านตำบลเมืองลีงค่ะบ้านทวารไพร ดีค่ะเพราะว่ามาส่งเสริมให้ชาวบ้านได้มีฝึกฝึกการทำอาชีพแล้วก็ปกติแล้วชาวบ้านเขาก็มีอยู่แต่ว่ามันยังไม่ได้ โดนพัฒนาแต่พออยู่ทูทีมาปุ๊บ มันก็ได้เปิดโอกาสให้ชาวบ้านได้ฝึกฝีมือได้ทำ ยู ทู ที มาก็ได้จัดการให้เข้าระบบ ได้มีการวางแผนต้นมีต้นทุนมีการผลิตมีโน่นมีนี่แต่ที่จริงแล้วเราไม่เคยคิดเลยตรงนี้เราไม่เคยมีเราทำไปเรื่อยๆแต่เราไม่มีต้นทุนไม่มีอะไรเราก็ไม่เคยไม่เคยคิดบวกคิดลบตรงนี้แต่พวก ยู ทู ที มาแล้วทำให้เรารู้ว่าเขามาพัฒนาเราได้จริงๆอย่างนี้เราก็ถือว่าเราขอบคุณนะคะที่มี ยู ทู ที เข้ามาในตำบลนี้อย่างนี้นะคะ